การขึ้นครั้งนี้นะลุงบอกไว้เลย เจอกันที่ สองพัน SET เนี่ยตอนนี้ short term นะฮะ bullish medium term bullish long term bullish เล่นได้เลยครับ
ก่อนจะไปดูไฮไลท์ The Investo อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง Finnomena กดเลย
สุดท้ายค่ะคุณลุงปิดท้ายกันวันนี้ที่สินทรัพย์ใกล้ตัวค่ะ เราปิดกันที่ตลาดหุ้นไทยค่ะเซ็ตเพราะว่าตอนนี้เนี่ยภาพมันดูดีขึ้นนะคะ เราเข้าใกล้เป้า พันสามร้อย แถมปัจจัยต่างๆ เรื่องของนายกรัฐมนตรีคนใหม่เองก็เป็นปัจจัยผลักดันตลาดด้วย คุณลุงมองว่าเป้าเซ็ตที่เห็นได้นะคะจะเป็นตัวเลขเท่าไหร่ หรือว่าเรากำลังเข้าสู่ขาขึ้นอย่างจริงจังแล้วไหมคะ ถ้าหน้ากราฟตอนนี้
ต้อง ขอบคุณอัศวินม้าขาว
ค่ะ
นารีขี่ม้าขาว ช่วยชาติไว้จริงๆนะฮะนารีขี่ม้าขาว หล่อนคนเดียวนะโอ้โหพังทลายปราการเดิมหมดเลย <laughs> ไม่เหลือซากเลยนะโอ้โหนารีขี่ม้าขาวเป็นอย่างนี้เอง เดิมเราก็นึกมันเป็นยังไงเนาะที่เขาพูดว่าจะมีนารีขี่ม้าขาวเข้ามาเนี่ย เป็นอย่างนี้ ก็โอเคก็คงพ้นวิบากกรรมแล้วนะฮะนะฮะเพราะว่าท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน ส่งคนซึ่งเป็นอุปสรรคของท่านไปเก็บไว้ตามที่ไหนก็ตามใจท่าน นี่เรามาดูการขึ้นครั้งนี้
ค่ะ
นะไอการลงเนี่ยนะฮะไม่ต้องไปดูหรอกว่าจำได้ไหมตั้งตอนลุมนานมาแล้วลุงบอกเจอที่พันน่ะ
ค่ะ
<laughs> แล้วคนก็ไม่เคยเชื่อนะมันก็พันจริงๆอ้าวการขึ้นครั้งนี้นะลุงบอกไว้เลย เจอกันที่สองพัน นะฮะแต่ใจเย็นๆนะค่อยๆขึ้นเอาดูอันนี้ก่อน
ค่ะ
เมื่อมันจะขึ้นไป สองพัน เนี่ยมันต้องมี channel ขึ้น นะ channel ขึ้นเนี่ยดูตรงนี้ ตรงนี้นะฮะ เนี่ยอันเนี้ย top ไปอยู่ตรงนี้ นะเอาที่ close นะมัน close ที่ หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ถ้าวันนี้นะ มัน close สูงกว่า หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ซึ่งตอนนี้มันสูงกว่าหน่อยนึงใช่ไหมมัน หนึ่งสองเจ็ดเจ็ดจุดสี่เก้า
ค่ะ
นะ ก็แปลว่า channel อันนี้ที่เราลากจากจุดต่ำสุดไปหาจุดสูงสุดเนี่ยสูงสุดจุดเนี้ยต้องเปลี่ยนเป็นจุดนี้ เห็นไหม channel มันใหญ่ขึ้นทันทีเห็นไหมป่ะ อ่ะเอาใหม่นะเดิม
ค่ะ
channel เป็นอย่างนี้นะเดิมมันอยู่ที่จุดนี้ จุดล่างมันอยู่ที่นี่ นะจุดบนมันอยู่ที่ เออเออตรงไหนกันมันเออฉันงง เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ ไม่ใช่ ลบก่อนแล้วกัน เดิมเนี่ยจุดล่างมาอยู่ตรงนี้ ต่ำสุด
ค่ะ
จุดบนอยู่ตรงนี้สูงสุดเนี่ย นะแล้วก็ ลองทำให้มัน extended เห็นชัดๆเนี่ยเดิมไปอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถ้าอันนี้มันสูงกว่าซึ่งสูงกว่าแล้ว เราต้องย้ายจุดนี้มาอยู่ที่อันนี้ นะถ้ามันแบนเล็กๆอย่างนี้มัน
อืม
bullish ได้ไม่มากหรอก มัน break out อยู่เรื่อยเห็นว่า ถ้า break out แล้วแดงมันก็หลอกเรา
ค่ะ
เดี๋ยวเราขายอีก แต่ถ้ามันเปลี่ยนจุดสูงสุดจากตรงนี้มาเป็นตรงนี้ นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นชัดๆคืออะไร คือมันกว้างขึ้น เพราะฉะนั้นโอกาสจะเปลี่ยนเทรนด์เนี่ยยากขึ้นจำได้ไหมที่บอกว่ากว้างขึ้นแล้วเปลี่ยนยาก นะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็แปลว่ามัน bullish เต็มที่แล้ว การที่มันทำ new high เนี่ย นะฮะนักลงทุนชาวไทยไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่ต่างชาติแต่เขารู้ นะพรุ่งนี้ก็คงเข้ามาซื้อกันเยอะแยะตามเข้ามานะเพราะฉะนั้น SET เนี่ยตอนนี้ short term นะฮะ bullish medium term bullish long term bullish เล่นได้เลยครับ เล่นได้ตอนนี้มีมีหุ้นให้เล่นเยอะแยะเลยที่มันที่มันเขียวแรก อย่างยกตัวอย่างเราจะสแกนหาหุ้นที่มันเขียวแรก นะฮะ
ค่ะ
เอาเขียวแรกเนี่ยตอนเนี้ย เราสแกนหุ้นหมดเลย นะเอา เอา market cap แปดสี่เดี๋ยวนะ sort ascending เหรอ สองร้อย million เอาไหม เออแปดสิบสี่ million สูงสุดนะเราไล่ลงมานะสิบตัวแรกสมมตินะ ที่มันเขียววันนี้นะลองเปิดดู
ค่ะ
บี อี เอ็ม เนี่ยเราสามารถสแกนหาหุ้นซึ่งมันเขียววันนี้ได้เห็นไหมเนี่ยเพิ่งเขียว
ค่ะ
นะเข้าซื้อได้เพราะเขียว ต่อไป บี เจ ซี อย่างเงี้ยดูซิเนี่ยก็เขียวเห็นนะ คือเราไม่ต้องเป็นไปเปิดดูหุ้น เจ็ดแปดร้อย ตัว เราสั่งให้มันสแกนหาตัวที่มันเพิ่งเขียวอ่ะสองสามวันเนี่ยแล้วเล่นได้นะอย่างอันนี้ เค ที ซี นะ อ่าเนี่ยเพิ่งเขียวสองวันเห็นนะ พอเราได้ตัวที่เขียวปั๊บเราก็มาดูทั้งหมด ดูดูภาพใหญ่ ว่าเออมัน break channel ไหม อย่างตัวเนี้ยมันลงมาเนี่ยนะอยู่ใน channel อย่างนี้ใช่ไหมอ่าลงมา ข้างบนจนถึงต่ำสุดอยู่ที่นี่ เนี่ย channel เป็นอย่างนี้ นะ มันยังไม่ break เห็นไหมมันยังไม่ break out นะเพราะฉะนั้นเขียวนี้จะซื้อไหมมันอยู่ที่เส้นพอดี
ค่ะ
ถ้าใกล้เส้นอย่างนี้ก็ซื้อไปเถอะใช้ได้เอาดูตัวต่อไป อี เอ อ่ะ อี เอ ที่เขาฮิตกันมากใช่ไหมก็ดูเนี่ยมันมันเส้นข้างบนเนี่ยมันลงมาลงมาลงมาแล้วมันมัน bottom แล้วแล้วมัน break แล้ว พอ break เราก็ดูอันนี้ขึ้นลง เอาเป็น Fibonacci เจ็ดสิบแปดจุดหก ปรากฏมาไม่ถึง ถ้ามาไม่ถึงถ้ามันจะต้องเป็น strong B A นะเป็น A เป็นเป็น A แล้ว B เนี่ยมันต้องขึ้นสูงสูงกว่าอันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ย short term เนี่ยเล่นได้ แต่ไม่ใช่ long term นะเนี่ยพิจารณาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต่อไปก็ เอส ที เอ เอส ที เอ ก็ดูอ่าเนี่ย channel ลงอย่างเงี้ยนะฮะ channel มันลงมา พอลงมาแล้วเสร็จแล้วขยายดูมัน break out แล้วมันเขียวก็ซื้อตรงนี้ แล้ว stop loss ตรงนี้ใช่ไหม stop loss ตอนนี้ก็ยังอยู่
ค่ะ
แล้วเริ่มขึ้นละ เขียวนี่อีกอีกแล้วซื้อเพิ่ม อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเกิดสุดเสร็จเนี่ยอ่าตอนนี้มันมันมัน bullish มากเสร็จเนี่ย เพราะฉะนั้นหุ้นทุกตัวเนี่ยก็เลย bullish ตามไปด้วยนะครับ ถ้าจะทำก็ไปศึกษาสักหน่อยหนึ่งอย่างเช่นอันนี้อ่าก็ไปดูว่าอย่างเนี้ย sector เนี่ย e-tron น่ะกับ ไอ ซีที
ค่ะ
เนี่ยเป็นยังไง แล้วก็อันนี้เป็นหุ้น tech เป็นยังไง หุ้นนี้เป็นอะไร tourism กับ transportation คือดูทีละ sector ก่อน
ค่ะ
นะแล้วค่อยเลือกตัวที่เข้ามาเล่นนะฮะคือไปเล่นในในใน ที เอฟ เอ็กซ์ ดีกว่า คือแทนที่จะเล่นหุ้นธรรมดา เราไปเล่นหุ้นที่เป็น single stock futures มันใช้เงินน้อยกว่า ก็ถ้าชำนาญแล้วก็มานะฮะ เข้ามาใน ที เอฟ เอ็กซ์ ถ้ายังไม่ชำนาญก็เล่นอย่างนี้ไปก่อนนะ
ค่ะ
อย่างตัวเนี้ย เอส ที เอ เนี่ยมันลงมาแล้วมันได้องศาของมันนะลงมาลึกพอ แล้วมันก็เริ่มขึ้นตรงนี้เห็นไหมหนึ่งสองลงไปละพอเขียวนี้เนี่ยเราซื้อเราพลาดไปเขียวนี้อีกแล้วนังเนี่ยมาให้เราซื้ออีกเตือนอีกเห็นไหมดูแค่เขียวแดงนี่แหละครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ตกรถหรอก
ค่ะ
ซื้อขายกองทุนรวมง่าย ไม่ต้องเปิด ไลน์ แอป โหลดเลย Finnomena รวมให้ครบ ยี่สิบเอ็ด บลจ มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กองทุนในแอปเดียว ดาวน์โหลดและเริ่มลงทุนได้เลยที่แอป Finnomena